อืม ไหนลองจิ้มนิด ได้ได้ อ่ะ ชิมไหมลูก
เนี่ยทุเรียนลูกเกือบพันเนี่ย ลูกเนี่ย อ่ะดู นึก เอา
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินทุเรียนนะคะ
ทุเรียนลูกแรกของปีนี้เลยค่ะนี่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือ
เป็นไง
โอ
เรามาชิ้มกันเลยดีกว่า
มา
อ่ะ ลูกเอาไหน
หนูลองเอาอันนี้
อืมอันนี้ไหม สองคนแม่ลูกกินหมดไหม อืม หวานอร่อย ไม่ต้องคอยจับก็ได้ลูก มันหนีบอยู่เนี่ย อืม เป็นไง โอ้โอ้ อื
อืม
อร่อย อืมไม่แก่แล้ว
มันเลอะมือหนูอ่ะ
หืมเนี่ยกระดาษ
เฮ้ทุกคนดูแม่ดิ ดูสิวแม่เขาเนี่ย
อืม กินดีๆลูก
<laughs> ขอเอาเอฟเฟกต์ได้ไหม
อืมอืม
กดตรงไหน
อืม เดี๋ยวค่อยกด
เอ้า ลูกมีหน้าม้ามาเฉยเลย เนี่ยหน้าม้าเรา
อืม
ขอได้ไหมอ่ะ
กินก่อน อืม
ทุกคนดูแม่เราดิไม่ให้เปลี่ยนเอฟเฟกต์อะ กินใหญ่เลยเนาะคุณนาย ขอเปลี่ยนเอฟเฟกต์
ไม่กินอ่ะ เดี๋ยวค่อยทำ
ด้วย เอาอันนี้ก็ได้ทุกคน อืมปากเลอะ
วันนี้ลูกยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ลูกกินทุเรียนไปกี่เม็ดละบอกเพื่อนๆนะ
สี่เม็ด
หืม
สี่เม็ด
สี่เม็ดละ
อร่อยมาก อืมมันเหนียว ไอ้เปลือกมันมันเหนียว
อืม
ไม่อยากกินอ่ะดูแม่กินดีกว่า
ทำไมอ่ะ กินเป็นเพื่อนกันเนี่ย ลูกคอยนับเม็ดนะว่าแม่กินได้กี่เม็ด
แม่กินได้กี่เม็ดแล้วหนึ่งเหรอ
อืมอืม
สอง
อืม <laughs>
แม่ขอปิดเอฟเฟกต์
มันเปลี่ยนไม่ได้
ทำไมอ่ะแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ทำไม่เป็นทำไม่เป็น
เนี่ย
ไม่อันนั้นเป็นรูปถ่ายที่เราถ่ายไว้
อ๋อ
อืม อืม
<laughs> ตอนนี้แม่เรากินสองเม็ดแล้วนะคะทุกคนดูดิว่าแม่เราจะกินหมดไหมถ้าเกิดว่ากินไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะทุบให้ดู
กินไม่หมดหรอกโหกินหมดนี่ก็พอดีกัน
<laughs> เราจะฟันหักแล้วนะคะ เอออุ้ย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  ทุกคน รู้ปะอันนี้บ้านเรานะ ไม่ใช่บ้านเทหรอกบ้านเทเราอยู่ตราด ไอ ยูยูยู บูบูบูอีตีตีดีอาบูอาบูอาบูจริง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 จับจับจับตึงตึงโกจริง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 จับ จับจริงจริงโกจริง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 จับจับตึงตึงโกอะไรเล่า โอ้ย ตีอ่ะ
อะไรเนี่ย
ตึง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 จับ
เออ
จริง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  ให้ลองร้องดิ จริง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 จับจับจับจริงจริงก็ จริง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  จริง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 จับจับจับตึงตึงก็จริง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 จับจับจับตึงตึงก็
เม็ดที่สี่
หืม
เม็ดที่สี่
จริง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 จับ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 ตึงตึงก็ จริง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 จับ จับจับตึงตึงก็ จริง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 จับ จับจับ
อืม
จริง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 จับจับจับตึงตึงก็
เม็ดนึง
อย่าเดินไปไกลนะ
เม็ดนึง
เอาไหน
เม็ดนึงอ่ะ อันเนี้ย ที่มีอ่ะ
จริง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 จับ
ไปรีบ
จับจับตึงตึงก็จริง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 
อยากกินไม่รีบกินลงมา
จริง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 จับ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 ตึง
เพลงเต้นอยู่
จริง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 
คนมึงกินมึงนอนแช่น้ำกันเลยนะมึง
จับจับตึงตึงก็
อืมหายอยากเลยมึง หายอยาก
จริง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 จับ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 ตึงตึงก็ตึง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 
แล้วเพิ่งกินข้าวมาเนี่ย เพิ่งกินข้าวไปจานหนึ่ง
อู้จู
ได้ไหม
กินทุเรียน
อย่าไปเป่าเลยลูก อย่าไปเป่าใส่ไม้อ่ะ
ทำไมอ่ะ มันจะเป็นอะไรเหรอ ฮะ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าคนนี้ นั่งบังไว้นั่งบังไว้ อืมนั่งบังมันไว้